เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวร้อนข่าวเดือดบิ๊กดีลกันเลยนะครับสถานวงการฟุตบอลไทยละครับต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหมาร้อนๆกันปลายสัปดาห์ละครับซึ่งล่าสุดนะครับทางเกาหลีใต้เตรียมที่จะปิดดีลครับคว้านักเตะทีมชาติไทยนะครับไปลุยเคลีกหรือว่า เค ทู ด้วยนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าดีลนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าเอเจนต์ทางเกาหลีใต้เนี่ยติดต่อเรามาเองนั่นเองนะครับและก็มาดูทีมชาติไทยด้วยนะครับเปิดสี่ข้อดีแล้วครับที่ฮัดสันเนี่ยตัดสินใจทีมชาติไทยลุยแมตช์ชี้ชะตากับเติร์กเมนิสถานโดยไม่มีเกมอุ่นเครื่องนั่นเองนะครับและก็รวมไปถึงข่าวร้อนละครับนั่นก็คือมาซาทาดะอิชิอิถูกปลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่คนที่จะมาแทนนั่นก็คือวลาดิเมียร์วูโควิชนั่นเองนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันได้แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาดูกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับนั่นคือบิ๊กดีลครับทีมดังจากเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้ล่าสุดนะครับเตรียมที่จะปิดดีลคว้าตัวนักเตะทีมชาติไทยนะครับไปร่วมสโมสรนั่นก็คืออิคลาส สันหรนนั่นเองนะครับนี่คือแนวรุกทีมชาติไทยที่กำลังมาแรงสุดๆนะครับและอายุอานามก็ยังน้อยสามารถพัฒนาได้เยอะซึ่งลีกเกาหลีใต้เนี่ยถ้าให้พูดกันเลยนะครับก็มีการติดต่อมาเองนะครับมีการพูดคุยกับสโมสรพีทีประจวบเรียบร้อยแล้วมีการพูดคุยกับเอเจนต์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ต้องดูว่าทิศทางสุดท้ายแล้วเนี่ยจะปิดจ็อบปิดดีลกันแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งดีลนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่เฮดโค้ชด้วยอยู่ที่โค้ชเตี้ยด้วยนะครับอยู่ที่ประธานสโมสรด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ตัวเอเจนต์เองด้วยนะครับแต่บอกได้เลยครับว่าอันนี้คือข่าวจริงๆเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการพูดคุยกับผมเรียบร้อยแล้วมีการติดต่อมาแล้วนะครับว่าเล็งเป้าว่าอยากจะได้ใครเขามี list นักเตะนะครับที่อยากจะได้เนี่ยไปเคลีกแต่อยู่ที่เมืองไทยจะปล่อยหรือเปล่าตอนนี้มีอยู่สี่รายชื่อแต่เปิดเผยมาก่อนเลยเนี่ยอิคลาส สันหลนเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะครับที่เปิดเผยรายชื่อออกมาก่อนที่เขาต้องการเลยนะเราไม่ได้เสนอนะอันนี้คือทางเกาหลีใต้เนี่ยต้องการนักเตะไปร่วมทีมสโมสรด้วยนะครับอิคลาสครับก็ถือว่าเป็นนักเตะฟอร์มแรงในช่วงนี้เลยนะครับส่วนสโมสรที่ต้องการคว้าตัวไปเนี่ยก็คือปาจูฟรอนเทียนะครับสโมสรดังจากศึก เค ทู นะครับประเทศเกาหลีใต้ก็ยื่นข้อเสนอยืมตัวไปร่วมทีมก่อนนะครับซึ่งแหล่งข่าวจากทีมดังเกาหลีใต้เนี่ยส่งเรื่องไปหมดแล้วนะครับคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วถูกใจคือถ้าเล่นดีในบอลเอเชียในระดับทีมชาติเนี่ยทุกทีมสนใจอยู่แล้วแล้วอายุน้อยมันปั้นได้ นะครับคือถ้ามองแบบนี้เนี่ยนักเตะไทยมีโอกาสในเวทีต่างชาตินะมันไม่เหมือนกับ เจ ลีกนะผมจะบอกไว้เลย เจ ลีกเนี่ยเราพยายามคะยั้นคะยอยัดเยียดให้เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยแต่งานนี้เขาอยากได้เขาเลยติดต่อมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเคลีกทีมเคลีกเนี่ยจะมาเมืองไทยนะครับในช่วงนี้นะครับเพื่อประเมินรายละเอียดขั้นสุดท้ายแล้วก็พูดคุยกันว่าสุดท้ายจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าดีลนี้เพื่อนผมเป็นคนดีลเองนั่นเองนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับเข้าสู่ทีมชาติไทยกันหน่อยหลายคนสงสัยนะครับแล้วก็บอกว่าอ่ะหลังจากมีความเคลื่อนไหวของแอนโธนี่ฮัดสันเข้ามาเนี่ยเกมที่เราจะเจอกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยนี่คือเกมชี้ชะตาเลยนะในสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนั่นก็คือการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานนั่นเองเราจะเข้ารอบได้ไม่ต้องคิดเยอะชนะเท่านั้นเข้ารอบไปเลยนะครับคือช่วงเวลานี้มันคือโปรแกรม FIFA Day แล้วก็มีการเก็บตัวราวๆเก้าวันโดยนักเตะเนี่ยจะเริ่มเข้าแคมป์วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปกติแล้วเนี่ยประมาณสักสามวันก็จะมีเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านั้นซึ่งเป็น FIFA Day เราก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์แต่เราไม่เล่นนี่คือเป็นการตัดสินใจที่โคตรจะเด็ดขาดครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแล้วกันนะเออแต่มันก็วัดกันไปเลยไงฮัดสันเขาบอกว่าอ่ะนักเลงพอนัดเดียวรู้เรื่องแล้วครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรคือโค้ชก็ต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเองนะว่าก็ว่านะครับคือโปรแกรมตลอดช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาฮัดสันเขาบอกว่ามันหนักมากเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตรงนี้เก้าวันนี้เขาขอโฟกัสกับทีมตัวเองนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยข้อดีนะครับในการที่เราไม่มีเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันก็มีนะส่วนอีกด้านหนึ่งมันก็มีเหมือนกันแต่วันนี้เราจะดูนะครับว่าข้อดีของฮัดสันเนี่ยคืออะไรบ้างข้อแรกเลยนักเตะเนี่ยฟื้นฟูร่างกายเต็มที่เพราะว่าเล่นในลีกมาเยอะนะครับมันก็ต้องมีการพักกันนิดนึงมีการเหยียดกันนิดนึงมีการรีแลกซ์กันนิดนึงซึ่งทางฮัดสันเนี่ยเขามองว่าร่างกายสำคัญที่สุดคือถ้ามันกรอบมาได้ผลการแข่งขันในนัดอุ่นเครื่องมาได้แต้มมาแต่ว่าไม่ได้ผ่านเข้ารอบมันไม่โอเคเขาเลยบอกว่ามันเป็นโปรแกรมสำคัญที่เขาจะต้องฟื้นฟูนักเตะให้ได้สองการซ้อมต่อเนื่องแปดวันเขาเนี่ยจะใส่แท็กติกได้เลยเขาจะใส่ทุกอย่างให้กับนักเตะได้มีรายละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นเขาเลยมองว่าการเจอกับเติร์กมันเป็นเกมสำคัญเพราะฉะนั้นสมดุลเกมรุกเกมรับวิธีการแผนหนึ่งแผนสองแผนสามถ้าหากว่ายิงได้ไม่ได้ยังไงเขาจะเล่นแบบไหนเขาก็เลยบอกว่านี่แหละคือการโฟกัสนะฮะข้อสามครับลดความเสี่ยงการบาดเจ็บของผู้เล่นไม่อยากมีการบาดเจ็บไม่อยากอุ่นเครื่องเพราะว่าเผื่อมันต้องปะทะเดี๋ยวจะเสียนักเตะดีๆไปในเกมที่เราลงสนามในการอุ่นเครื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่จำเป็นนะฮะเขาก็เลยเลือกนัดเดียวและข้อสุดท้ายนะครับต้องบอกว่านี่เป็นการปิดแผนการเล่นของไทยไม่ให้เติร์กเนี่ยสามารถที่จะ scout เกมก่อนการแข่งขันในการเจอกันได้เพราะฉะนั้นแล้วนี่มันเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงแท็กติกนะครับชิงนัดสุดท้ายใครจะเข้ารอบมันอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือความสำคัญมากๆแล้วครับอ่ะจะเป็นแบบไหนยังไงมันคงจะต้องลุ้นกันวันนั้นแต่มันมีข่าวเวียดนามมาด้วยนะมันมีข่าวเวียดนามมาด้วยล่าสุดเลยเนี่ยโอ้โหฟุตบอลลีกเวียดนามชาติมาก่อนชาติมาก่อนจริงๆซึ่งแน่นอนล่ะมันวิถีทางมันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราอัปเดตให้ว่ามันมันมีข่าวนี้ด้วยนะเออประกาศจบฤดูกาลให้เร็วขึ้นเกือบหนึ่งเดือนเพื่อให้โค้ชคิมซังซิกเตรียมทีมนะครับซึ่งทีมชาติเวียดนามมีโปรแกรมต้องลงป้องกันแชมป์อาเซียนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับโดยสมาคมเวียดนามและฟุตบอลวีลีกเวียดนามแถลงข่าวร่วมกันว่าฟุตบอลลีกเวียดนามฤดูกาลนี้เตรียมจะปิดฤดูกาลในช่วงต้นเดือนมิถุนายนซึ่งเร็วกว่าที่วางแผนไว้เกือบเดือนเพื่อเปิดโอกาสให้กับทีมชาติเวียดนามเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนคือเขามองว่าทีมชาติมาก่อนบอลลีกต้องเตะให้จบต้องไปทำไงก็ได้นะฮะซึ่งทำให้คิมซังซิกเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมสองเดือนโคตรนานนะครับโหดมากนะครับคือเขาก็วางรากฐานแบบนี้จะเปิดฤดูกาลเนี่ยถัดไปนะของบอลลีกเขาเนี่ยก็วันที่สามสิบสิงหาโอ้โหไม่รู้จัดการกันยังไงนะซึ่งทางฝ่ายจัดเองเนี่ยได้เปิดเผยว่าการปรับเวลาปิดลีกที่ให้สั้นลงได้รับความเห็นจากสโมสรส่วนใหญ่ด้วยแม้ว่าจะทำให้โปรแกรมแข่งขันช่วงท้ายฤดูกาลแน่นขึ้นก็ตามแต่ทุกสโมสรพร้อมทำเพื่อช่วยเหลือทีมชาติเวียดนามโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาทำเพื่อทีมชาติเวียดนามจริงนะโคตรโหดนะครับโอ้วันนี้ข่าวสารแน่นๆอ่ะแล้วเรามาปิดท้ายนะครับต้องบอกว่า บอลไทยของเราตอนนี้เนี่ยในการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่ก็ต้องบอกว่าช็อกกันไปหลายคนแต่ว่ามันก็มีสาเหตุนั่นแหละนั่นก็คือมาซาทาดะอิชิอิหลังจากที่คุมทัพไปเนี่ยนะครับเพียงแค่ยี่สิบนัดเท่านั้นหรือเก้าสิบเก้าวันไม่ครบร้อยวันนะครับก็มีอันต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับและล่าสุดเลยก็ต้องบอกว่ามีการแต่งตั้งโค้ชใหม่นะเตรียมที่จะแต่งตั้งโค้ชใหม่นะก็คือวลาดิเมียร์วูโควิชเรียบร้อยแต่ถ้ามาดูนะครับอิชิอิเนี่ยคุมทีมไปยี่สิบนัดชนะสิบแพ้ห้าเสมอห้าเนี่ยนะครับแล้วก็ตกรอบรายการหลักๆเนี่ยไปถึงสามรายการด้วยกันนะครับคืออันนี้ก็ทางกูรูเขาก็มาวิเคราะห์กันว่าสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยการคุมทีมยี่สิบนัดชนะสิบมันไม่น่าจะขี้เหร่มากแต่ดูแล้วทางสโมสรน่าจะมีความสุ่มเสี่ยงกับการลุ้นโควต้า เอ ซี แอล ทู มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่จะบอกว่าตอนนี้หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยุคไม่ใช่ Japan Way แล้วไงบ้านเรานี่โอ้โหถ้าไล่เรียงกันมานี่ทางด้านของ บี จี ก็จะมาใช้วูโควิชนะครับวูโควิชเคยคุมทีมห้านัดนะครับก็ชนะไปทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันแค่ชั่วคราวไงคราวนี้เนี่ยวนกลับมาที่วูโควิชอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นโค้ชสไตล์ยุโรปแหละครับมอนเตเนโกนะเออขณะที่บอลไทยทีมอื่นๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะสังเกตได้เลยนะครับว่า Japan Way ตอนนี้ก็เริ่มไปกันเรื่อยๆแล้วนะเออก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเทรนด์ของบอลไทยทีมชาติไทยจะเป็นทางไหนเพราะว่านี่คือมอนเตเนโก โค้ชบุรีรัมย์ก็เป็นอังกฤษ ส่วนโค้ชทีมชาติไทยแอนโธนี่ฮัดสันก็อังกฤษเช่นเดียวกัน แล้วก็เคยทำงานในสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าเกิดอเมริกาด้วยนะ เอาจริงนะฮะ คือต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยต้องมาดูกันแล้วแหละว่าสโมสรไทยฟุตบอลไทยเนี่ยจะเป็นแนวทางไหนเวไหนกันแน่ อันนี้น่าติดตามสุดๆเลยนะ แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเปลี่ยนโค้ชมาแล้ว สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ คือต้องบอกว่าโคตรเยอะ ซึ่งทางขอบสนามก็ได้ลงไว้นะ เดี๋ยวผมไล่ให้เร็วๆนิดนึงนะครับ อ่า อย่างดุสิตเฉลิมแสนไปก่อน พลังการ ห้า นัดเองนะครับ สุประชัยคมศิลป์ หก นัดเองนะครับ ออสมาลอส เจ็ด นัดนะครับ จีโน่ลิเตลี่จากอุทัย เจ็ด นัด วันเดอร์เลจากลำพูน แปด นัด ธีรศักดิ์โพอ้นจากชลบุรี แปด นัด โค้ชอ้นจากเมืองทอง เก้า นัดนะครับ คัวกินนาโกเมสจากพลังการเอาเปลี่ยนเป็น หก นัดนะครับ อิสระศรีทโลโคราช สิบสาม นัด โค้ชโดนัทสุโขทัย สิบแปด นัด แล้วก็อิชิอิจาก บี จี นั่นเองนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ